ในวงการการเล่นเกมแล้วเนี่ย ชื่อเสียงแสงไฟและเงินทอง สิ่งเหล่านี้มักจะไหลไปหาผู้ที่เล่นเก่ง ได้ไปแข่งเป็น pro player สตรีมเมอร์มากฝีมืออยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับ ยิ่งในวงการ LOL แล้วเนี่ย Faker ผู้ที่ถูกเรียกว่าเป็นพระเจ้าแห่งวงการ เขา predict ได้อย่างแม่นยำ และมี reflex ที่เหนือมนุษย์ แต่ในคลิปนี้ผมไม่ได้จะพาทุกคนมาดูความเก่งของ Faker นะครับ แต่ผมอยากจะพาทุกคนมารู้จักอีกด้านหนึ่งแห่งวงการ LOL ผู้ที่อยู่ตรงข้ามกับ Faker ทุกอย่าง เรียกได้ว่าเป็น Reverse Faker เลยก็ว่าได้ คนนั้นเขาก็คือคาดีมแอฟฟอร์ดผู้เล่นสตรีมเมอร์ที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นผู้เล่นที่เล่นได้แย่ที่สุดตลอดกาล โดย playstyle เขาเป็นแบบไหนและทำไมผมอยากจะหยิบมาให้ทุกคนดู ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาทำความรู้จักกับเขากันดีกว่าครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราหน่อยนะครับ เพื่อที่ผมเนี่ยจะมีกำลังใจเข็นคอนเทนต์ดีๆออกมาให้ทุกคนรับชมกันอีกนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ คาดีมแอฟฟอร์ดถือว่าเป็นหนึ่งใน player LOL ที่เขาเนี่ยเล่นเกมมานานมากกว่า 7 ปีนะครับ แต่ฝีมือของเขาเนี่ยไม่ได้พัฒนาไปไหนเลย เรียกได้ว่าย่ำอยู่กับที่นั่นเอง โดยในตลอด 7 ปีที่ผ่านมา match summary ของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าแดงเผือกเลยครับผม แล้วก็อัตราการตายเนี่ยมากถึง 8.8 แต่อัตราการ kill ของเขาเนี่ยมีเพียงแค่ 2.3 เพียงเท่านั้น ซึ่งมันไม่ปกติเลยครับผมสำหรับคนเล่น LOL ถ้าเป็นคนปกติธรรมดาเนี่ยคงจะเลิกเล่นเกมนี้ไปแล้วล่ะครับ แต่ด้วยความที่เขาพยายามแบบ stream ไม่ละเลิกครับ ก็เริ่มมีคนเข้าไปดูเขาแล้วก็ติดตามเขา ซึ่งผมเนี่ยเพิ่งได้มารู้จักกับเขาเมื่อประมาณเดือนถึง 2 เดือนที่แล้ว ผมก็ไปไล่ดูนะ มันเป็นอะไรที่ให้ความบันเทิงเราได้มากๆจริงๆครับ วันไหนเครียดๆเนี่ยพี่คาดีมก็ให้รอยยิ้มเราได้เสมอนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูวีรกรรมของพี่แกกันเลยดีกว่านะครับว่าเขาเนี่ยทำความฮาอะไรไว้บ้างนะครับ ไปรับชมกันเลยฮะ มาเริ่มต้นกันที่คลิปแรกนะผม อันนี้เนี่ยคาดีมเขาดันป้อมมาสูงใช่ไหม แล้วก็กำลังเจอกากัสอยู่ โดยเขาเนี่ยก็โดนกากัสเข้าประชิดตัวนะครับ ซึ่งแอชตัวที่เขาเล่นเนี่ย ulti ของแอชเนี่ยสามารถทำให้สตูเนี่ยติด stun ได้นะครับผม แต่เป็น skill shot นะ ซึ่งระยะ skill shot เนี่ยก็จะเป็น skill ที่สุด map เลย และก็โดนค่อนข้างง่ายมากหากเป็นระยะประชิดนะครับ แต่ในคลิปนี้คาดีมยิงไม่โดนครับผม แล้วก็ที่แปลกไปกว่านั้นคือคาดีมยิงไปอีกทางนึง ตอนแรกที่ผมดูคลิปนี้เนี่ยถึงกับกุมขมับเลยฮะ ฉากต่อมาเป็นการประทะเดือดที่เลนล่างนะผม ก็เป็น lane phase ปกติเนาะ ซึ่งจะมีการ trade damage กันเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ หลังจากที่คาดีมโดน ulti ของเคทลีนไปแล้วเนี่ย เลือดเขาเนี่ยแทบจะก้นหลอดเลย แต่ก็โชคยังดีเขายังรอดมาได้นะครับ แล้วก็ได้เดินกลับบ้านไป สักพักเขาเดินกลับมาครับ แล้วก็มาตายคู่กับเซราฟีนทำไมไม่กลับบ้าน เอาล่ะ ถ้าคุณคิดว่ามันแปลกไม่พอเรามาดูคลิปนี้กันดีกว่านะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงของกลางเกมจนไปถึง end game แล้วใช่ไหมครับผม จะมีการ all team fight เนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหม แต่สิ่งที่ไม่ปกติในคลิปนี้เลยนะฮะ ก็คือการที่คาดีมนะผมเขาเป็น ADC ใช่ไหม โดยปกติของ ADC เนี่ยต้องยืน kite อยู่ในระยะไกล แต่สิ่งที่เขาทำก็คือการเดินเอาหน้าไปจูบ ulti ของมิดฟอร์จูน ถ้าผมเป็นมิดฟอร์จูนฝั่งนู้นเนี่ยผมคงจะพูดในใจว่าหวานเจี๊ยบ มามาเบื่อ ADC กันละ เดี๋ยวเรามาดูคาดีมเล่น mid lane กันบ้าง คราวนี้คาดีมเขาเล่นเป็นอาคารินะครับ ซึ่งอาคาริเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเป็น Assassin แล้วก็เป็นตัวที่ต้องเข้าออก fight บ่อยๆ นั่นเอง โดย skill ของอาคาริเนี่ยมักจะทำ damage 1 step แล้วก็ออกไปไกลๆ เพื่อทำให้ passive ทำงานและกลับมาตีนะครับ แต่ในคลิปนี้เนี่ยคาดีมเขาเนี่ยเลือกที่จะยืน trade กับแดน่าซึ่งเป็นตัวยืนตีนะฮะ อันเนี้ยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น และการตายของพี่แกเนี่ยทำให้พี่แกหัวร้อนแล้วก็โดดดึงๆกันเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าฮะ
Dude, how does she do it so much fucking damage?
Rock it
How did I get hit in my fucking
like that.
และยังไม่จบกับอากาลินะผม ซึ่งคาดีมเนี่ยก็ได้มาฟาร์ม creep ป่าต่อนะฮะ โดยการฟาร์ม creep ป่าในคราวนี้นะผมคาดีมต้องมาเจอกับโกเลมนะผม ซึ่งเป็น creep ป่าที่ค่อนข้างจะฟาร์มง่ายนะ เอออยู่ในฝั่ง red side เนาะ แต่คาดีมเนี่ยเขากลับสู้ไม่ได้ครับผม แล้วก็เกือบตาย creep ป่าเองด้วยนะฮะ อันนี้เนี่ยผมคิดว่าจริง ๆ ก็ไม่ควรยืน trade กับ creep ป่าแบบนี้นะฮะอ่ะ
You took my farm, right? Took my farm, right? You fucking
อ่ะอันนี้ผมก็คัดมาแต่ไฮไลท์ให้กับทุกคนดูแล้วนะผม เป็นยังไงครับ อยากไปติดตามพี่คาดีมหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์channel ของพี่แกไว้ให้ใต้ description นะผม และถ้าใครเข้าไปดูเขาเนี่ย รบกวนมีมารยาทด้วยนะผม ถึงเขาจะเล่นไม่เก่ง เขาก็มีสิทธิ์เล่นเกมเกมนี้เหมือนกับเราทุกๆ คนนะผม นั่นคือสิทธิส่วนบุคคลของเขาเนาะ ก่อนจากกันไปก็ฝากทุกคนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันหน่อยนะครับ ว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจอย่างไร อยากให้ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไร หรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์สอนเล่นแชมเปี้ยนต่างๆใน LOL ก็ได้นะผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไปแล้ว สวัสดีครับ